สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับ เป็นอัตราการผลิต หกพัน ลิตร ต่อวันนะครับ หกพัน ลิตรต่อวัน นะครับ ก็จะเหมือนกันทั่วๆไปนะครับ เหมือนกันทั่วๆไป สังเกตถังข้างหลังก่อนนะครับ ถังสีน้ำตาลนี้ก็จะเป็นถังน้ำดีนะครับ ส่วนถังสีน้ำเงินก็จะเป็นถังน้ำดิบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ลายน้ำให้ดูนะครับ ลายน้ำนะครับ จาก จากถังสีน้ำเงินนะครับ <coughs> ก็จะมาเข้าสู่ปั๊ม ปั๊มตัวนี้นะครับ ภาษาช่างเขาจะเรียกกันว่าเป็นปั๊มน้ำดิบนะครับ ปั๊มน้ำดิบมีหัวโต้นะครับจากปั๊มนะครับ ก็จะขึ้นมาสู่ ถังไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ถังไฟเบอร์ขนาดสิบนิ้วนะครับ ขนาดสิบนิ้ว ถังแรก เราก็จะบรรจุสารแมงกานีสนะครับ สำหรับสารแมงกานีสก็จะทำหน้าที่ดักจับพวก สารลอยมากับน้ำพวกตะกั่วพวก สนิมเหล็กนะครับ พวกสนิมต่างๆนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อมาถังที่สองนะครับ ส่วนถังที่สองนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ หน้าที่คาร์บอนก็หลักๆก็คือดับกลิ่นสีนะครับ ดับกลิ่นสีนะครับ ส่วนถังที่สามก็จะเป็น เรซินนะครับ ส่วนเรซินหน้าที่ก็ดักจับหินปูน ลดความกระด้างของน้ำนะครับทำให้น้ำอร่อยขึ้นนะครับ น้ำอร่อยขึ้น จากถังที่สาม ก็จะมาผ่านที่ housing นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า housing สิบนิ้วนะ เอ้ยยี่สิบนิ้วนะครับ แล้วก็จะผ่านมาที่ เครื่อง อาร์ โอ ตัวนี้จะเป็น อาร์ โอ ระบบ อาร์ โอ หกพัน ลิตรนะครับ จากนี้ไปไหนครับ ไปดูครับ จากเครื่อง อาร์ โอ ก็จะนำไปสู่ ถังสีน้ำตาล ที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับ จากถังสีน้ำตาลก็จะไปนู่นครับ ไปปั๊มนะครับ ไปดูปั๊มกันครับ จากถังสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมาผ่านปั๊มตัวนี้ เพื่อที่จะไปจ่ายนะครับ ไปจ่ายน้ำหมายถึงว่าน้ำผ่านการกรองแล้วก็จะเป็นน้ำดีนะครับ ของเราก็จะมี housing ระดับสิบนิ้วนะครับสิบนิ้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่ค่อยชัดเป็นไร จาก housing เราก็มานี่เลยครับ เรามาที่ ยู วี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู วี ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตนะครับ จากนั้นก็จะมานี่เลยครับ มาหัวใจ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องบรรจุน้ำลังนะครับยี่สิบหัวนะครับ ตัวนี้ยี่สิบหัว นี่คือตัวอย่างของลังนะครับ ลัง ลังดำนี้ก็จะบรรจุยี่สิบขวดนะครับยี่สิบขวด สำหรับของหมู่บ้านนี้เขาก็จะมีตู้หยอดเหรียญนะครับ ยาวมาทางนี้ครับ มามาทางนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ สำหรับตู้นี้ก็ สำหรับตู้นี้เราก็ตั้งค่าไว้ตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มกทบนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งมาแล้วประมาณสี่ปีนะครับสี่ปีถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ